ณขอบจักรวาลอันไกลโพ้น ในมุมที่เงียบสงบที่สุดของห้วงอวกาศ มีโรงทอผ้าเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ไม่ได้ทอเส้นไหมหรือผืนผ้า แต่ทอแสงดาว โรงทอแห่งนี้เป็นของซีริอุส ชายชราผู้มีดวงตาอ่อนโยน ราวกับกลุ่มดาวฤกษ์ และมีรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนแสงอรุณแรก เขามิได้อยู่เพียงลำพัง แต่มีเด็กสาวคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยของเขา นามว่าไลรา ไลราเป็นเด็กกำพร้าที่ซิริอุสพบเจอในเศษเสี้ยวของกาแล็กซีที่แตกสลาย เขานำเธอกลับมาและสอนทุกสิ่งที่เขารู้ นั่นคือศาสตร์แห่งการทอแสงดาว สำหรับพวกเขา ดวงดาวไม่ใช่เพียงก้อนก๊าซร้อนที่ลอยคว้างอยู่บนฟ้า แต่คือตะเกียงที่เก็บงำความทรงจำ ความฝัน และความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาล วัตถุดิบที่พวกเขาใช้ไม่ใช่สสารใด ๆ แต่เป็นสิ่งที่บอบบางและล้ำค่ายิ่งกว่านั้น ในโถแก้วระยิบระยับที่ตั้งเรียงรายอยู่บนชั้น คือละอองแห่งความทรงจำครั้งแรก ในขวดคริสตัลอีกใบ คือประกายฝันของเด็กน้อย และในผอบสีน้ำเงินเข้ม คือหยาดน้ำตาแห่งความยินดี ซิริอุสสอนไลราว่า ดาวแต่ละดวงมีหน้าที่ของมันเอง ดวงนั้นเขาชี้ไปยังดาวสีทองสุกสว่างดวงหนึ่ง คือดาวแห่งความกล้าหาญ เราทอขึ้นจากเสียงหัวเราะแรกของนักรบ และคำอธิษฐานของแม่ที่รอคอยการกลับมา ส่วนดวงเล็กๆ ที่กระพริบอยู่ข้างๆ นั่นล่ะคะท่านปู่ ไลราถาม พลางเท้าคางมองด้วยความชื่นชม นั่นคือดาวแห่งความรักครั้งแรก เราใช้ความเขินอายของหนุ่มสาว เส้นผมที่ปลิวไสวเมื่อสายลมพัดผ่าน และจังหวะหัวใจที่เต้นระรัวเป็นเส้นใยในการทอ ซิริอุสยิ้ม มันจึงมีแสงที่นุ่มนวลและขี้อายเช่นนั้น ไลราใช้เวลาทั้งชีวิตเรียนรู้ที่จะแยกแยะวัตถุดิบเหล่านี้ เธอเรียนรู้ว่าความเศร้าที่ถูกปลอบประโลมแล้ว จะให้แสงสีงนยวงที่งดงาม ส่วนความสุขที่เรียบง่ายจะให้แสงสีขาวนวลที่มั่นคง เธอรักทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับซิริอุส และรักการได้เห็นดวงดาวที่พวกเขาทอขึ้น ถูกนำไปประดับไว้บนฟากฟ้า เพื่อส่องนำทางและปลอบโยนจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้า แต่แล้ววันหนึ่ง ไลราก็สังเกตเห็นว่า แสงในดวงตาของซีริอุสเริ่มหรี่ลง รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นเช่นเคย แต่ก็เจือด้วยความเหนื่อยล้า มือที่เคยมั่นคงของเขาเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อจับกระสวยทอแสง ท่านปู่ ท่านไม่สบายหรือเปล่าคะ ไลราถามด้วยความเป็นห่วงในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งมองดูกลุ่มดาวที่เพิ่งทอเสร็จใหม่ๆ ซิริอุสส่ายหน้าช้าๆ และวางมือที่เหี่ยวย่นแต่ยังคงอบอุ่นลงบนบ่าของเธอ เหมือนกับดาวฤกษ์เท่าทั่วไปไลราเอ๋ย เมื่อแสงสว่างถูกมอบให้ไปจนเกือบหมดแล้ว มันก็ถึงเวลาที่จะต้องเลือนจางไป หัวใจของไลราร่วงหล่นไปที่ปลายเท้า ไม่จริง ท่านปู่ยังมีแสงอีกมากมายเหลือเกิน ท่านคือดาวที่สว่างที่สุดสำหรับหนู เจ้าคือแสงของปู่ต่างหากไลรา เขากล่าวเสียงแผ่วเบา และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องทอดาวดวงแรกของเจ้าด้วยตัวคนเดียว ไลรารู้สึกราวกับโลกทั้งใบพังทลาย เธอเป็นแค่ผู้ช่วยมาตลอด เธอทำได้แค่เตรียมวัตถุดิบ แต่ไม่เคยกล้าพอที่จะนั่งลงหน้ากี่ทอผ้าแห่งจักรวาลนั้นเพียงลำพัง หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากอะไร จงอย่ามองหาวัตถุดิบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หรือสว่างไสวที่สุด ซิริอุสกระซิบ แต่จงมองหาวัตถุดิบที่จริงแท้ที่สุดสำหรับเจ้า นั่นคือบทเรียนสุดท้ายที่ปู่จะให้ได้ หลายวันต่อมาซิริอุสอ่อนแรงลงจนทำได้เพียงนอนพักผ่อน มองดูไลราจากเตียงนอนที่มุมโรงทอ ไลราเดินไปมาระหว่างโถแก้วนับร้อย เธอหยิบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาพิจารณา แต่ก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่า เธอเปิดฝาปัญญาแห่งปราชญ์แต่ก็รู้สึกว่ามันไกลตัวเกินไป เธอสับสนและท้อแท้ วัตถุดิบที่จริงแท้ที่สุดสำหรับเธอคืออะไรกัน เธอนั่งลงบนพื้นอย่างหมดแรง น้ำตาเริ่มคลอ ทันใดนั้น สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นซิริอุสที่กำลังหลับไหลอยู่บนเตียง และในวินาทีนั้นเอง เธอก็เข้าใจ วัตถุดิบที่จริงแท้ที่สุดไม่ได้อยู่ในโถแก้วที่สวยหรูเหล่านั้นเลย แต่มันอยู่รอบตัวเธอมาโดยตลอด ไลราลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ เธอไม่ได้เดินไปที่ชั้นวางวัตถุดิบ แต่กลับเดินไปที่มุมต่างๆของโรงทอ เธอใช้สองมือตักตวงอากาศที่ว่างเปล่า แต่สำหรับเธอแล้วมันไม่ใช่ความว่างเปล่า เธอตักตวงความทรงจำของรอยยิ้มแรกที่ท่านปู่มอบให้เธอ มันกลายเป็นแกนกลางของดาวที่อบอุ่น เธอรวบรวมเสียงหัวเราะเบาๆของท่านปู่ยามที่เธอทำอะไรเปิ่นๆ มันกลายเป็นท่วงทำนองที่สั่นไหวอยู่ภายในดาว เธอเก็บเอาความรู้สึกปลอดภัยจากฝ่ามือของท่านปู่ที่วางบนบ่าของเธอเสมอ มันกลายเป็นความร้อนที่แผ่ออกมาอย่างมั่นคง เธอกวาดเอาเส้นไหมแห่งความเงียบอันแสนสบาย ในยามที่พวกเขานั่งทำงานเคียงข้างกัน โดยไม่ต้องพูดอะไร มันกลายเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงของดวงดาว และสุดท้าย เธอรองรับหยาดน้ำตาแห่งความรักและความกตัญญูของเธอเองที่กำลังไหลริน มันกลายเป็นประกายระยิบระยับที่ห่อหุ้มผิวดาว ไลราเดินไปยังกี่ทอผ้าแห่งจักรวาล ด้วยหัวใจที่ทั้งหนักอึ้งและเปี่ยมล้น เธอค่อยๆ บรรจงสอดใส่วัตถุดิบที่เธอรวบรวมมาทั้งหมดลงไปในกระสวย เธอเริ่มทอ ไม่ใช่ด้วยทักษะที่เลิศเลอ แต่ด้วยทุกความรู้สึกที่มีต่อชายชราผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ แสงที่ก่อตัวขึ้นบนกี่ทอนั้น ไม่ได้สว่างจ้าจนแสบตาเหมือนดาวแห่งความกล้าหาญ ไม่ได้หวานละมุนเหมือนดาวแห่งความรักครั้งแรก แต่มันเป็นแสงสีครีมอ่อนๆ ที่นุ่มนวล อบอุ่น และให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน มันเป็นแสงที่มั่นคง ไม่เคยริบหรี่ และส่องสว่างอย่างอ่อนโยน เหมือนกับดวงตาของซิริอุส เมื่อดาวดวงน้อยทอเสร็จสมบูรณ์ มันก็ลอยขึ้นจากกี่ทอผ้าอย่างแช่มช้า แสงของมันส่องไปทั่วโรงทอ ไลราได้ยินเสียงกระแอมเบาๆจากเตียงนอน เธอหันไปเห็นซิริอุสนั่งพิงหมอนอยู่ เขามองดูดาวดวงใหม่ด้วยดวงตาที่ฉ่ำชื้น เจ้าทำได้แล้วไลรา เขากล่าวด้วยรอยยิ้มที่กว้างที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น นี่คือดวงดาวที่งดงามที่สุดเท่าที่ปู่เคยพบเจอ หนูจะเรียกมันว่าอะไรดีคะ ไลราถามเสียงสั่นเครือ มันมีชื่อของมันอยู่แล้ว ดาวแห่งความทรงจำอันอบอุ่น ซิริอุสตอบ แสงของมันจะคอยนำทางเหล่าวิญญาณที่หลงทาง ให้ได้พบกับความรัก จะคอยปลอบโยนหัวใจที่เหน็บหนาว ให้ได้รู้สึกถึงความห่วงใย ร่างของซิริอุสเริ่มโปร่งแสงขึ้นช้าๆ ละอองแสงสีทองค่อยๆลอยออกจากตัวเขา ไปรวมกับแสงดาวในจักรวาล หน้าที่ของปู่จบลงแล้ว ช่างทอฝันคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ท่านปู่อย่าไป ไลร่าร้องไห้วิ่งเข้าไปหาเขา ซิริอุสยกมือที่โปร่งแสงขึ้น ลูบแก้มของเธอ ปู่ไม่ได้ไปไหนเลยไลร่า ทุกครั้งที่เจ้ารู้สึกโดดเดี่ยว แค่มองขึ้นไปบนฟ้า แล้วเจ้าจะเห็นปู่ในแสงของดาวที่เราเคยทอร่วมกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแสงของดาวที่เจ้าเพิ่งสร้างขึ้นมา ร่างของเขาสลายกลายเป็นละอองดาวสีทองอาราม ที่สว่างไสวเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในความมืดของจักรวาล เหลือทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นที่ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ ไลร่ายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่หัวใจของเธอกลับไม่ได้แตกสลาย มันเต็มเปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจ เธอเงยหน้าขึ้นมองดาวดวงแรกของเธอ ที่กำลังลอยออกไปจากโรงทอ เพื่อหาที่ทางของมันบนผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ จากวันนั้นเป็นต้นมา ไลราก็ได้กลายเป็นช่างทอฝันแห่งหมู่ดาวโดยสมบูรณ์ เธอทอดาวขึ้นมาอีกนับร้อยนับพันดวง ดาวแห่งมิตรภาพ ดาวแห่งการให้อภัย ดาวแห่งความหวังเล็กๆ ในวันพรุ่งนี้ แต่ไม่ว่าเธอจะทอดาวที่ยิ่งใหญ่และสุกสว่างเพียงใดสำหรับเธอแล้ว ดาวที่งดงามที่สุดยังคงเป็นดาวดวงแรกของเธอเสมอ ดาวดวงเล็กๆ ที่มีแสงสีครีมอ่อนๆ ที่ไม่เคยดับแสง ดาวแห่งความทรงจำอันอบอุ่นที่ยังคงส่องสว่างอยู่บนฟากฟ้า เป็นเครื่องยืนยันว่า ความรักและความทรงจำที่แท้จริงนั้น จะไม่มีวันเลือนจางหายไปจากจักรวาล